สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในไลน์เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวน้อง Evo ไม่ใช่ Evo สิ น้องจักใจออนนะครับ ที่ได้มาจากกิจกรรม600 เพชรมรณะเนาะจริงๆก็ได้มาตั้งแต่ 5,000 เพชรแรกแล้วแหละ แต่ว่าเป็นไง โลภไง ก็เลย ตามนั้นเหลือแค่นี้เองเพชรต้องมาเก็บใหม่อ่ะโอเค ช่างเรื่องเพชรก่อนตอนนี้เรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับ น้อง Dark Dial นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครเลยที่จะต้องใช้ดวงในการเล่นเป็นอย่างมาก โดยคนที่จะเล่นน้องตัวนี้นั้นจะต้องทำบุญใส่บาตรเยอะๆก่อนเล่น หรือไม่ก็ต้องดูไพ่ยิปซีก่อนเล่นนะครับ เพราะว่าความสามารถของน้องนั้นค่อนข้างที่จะต้องใช้ดวงเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูที่ความสามารถกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเมื่อเริ่มต้น turn มีโอกาส 40% ย้ายไปยังพื้นที่ว่าง เมื่อก่อสร้างมีโอกาส 35% ปลูกเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์ค เมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คคืออะไร เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแบบนี้ ก็คือเป็นเมืองปักธงแล้วก็มีไอคอนรูปเมล็ดพันธุ์ขึ้นเนาะ ก็คือถ้าจบ turn ของฝั่งตรงข้ามเนี่ย น้องก็จะกลายร่างมาเป็น แลนด์มาร์คให้เราทันทีเลย โดยแก้ทางได้โดยการทำลายได้ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อต่อหรือว่าการใช้รถบดไปนะครับ ก็สามารถทำลายเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คของน้องได้เลยนะครับ ถามว่านี่ใช้ดวงแล้วใช่ไหม ยังมีใช้ดวงอีกนะครับ เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปดูอีกหนึ่งความสามารถของน้องกันเลยนะครับ อีกหนึ่งความสามารถของน้องนะครับ ก็เป็น signature หลักๆเลยนะครับของน้องนะครับ ตอนนี้ก็คือพากย์ทับทีหลังเนาะ เพราะว่าอัดเสียงไปแล้วรู้สึกว่า เสียงไม่ได้เข้าไปในไมค์นะครับ ก็เลยต้องมาพากย์ทีหลัง ถ้าพูดเร็วไปกว่าไอ้นี่ก็จะต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่พากย์สดนั้นมันพากย์เยอะกว่านี้ แต่ก็นะ ตอนนี้รู้สึกอยากอธิบาย <laughs> ความสามารถของเมล็ดพันธุ์ไม่จบเลยนะครับ อ่ะโอเคจบแล้วเมล็ดพันธุ์เรามาที่ทักษะอันที่2นะครับ รูปบัวรดน้ำเนาะ ก็คือมี โอกาสนะครับ 70% ชาร์จพลังงาน ชาร์จพลังงานเป็นไง อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแบบนี้ปุ๊บ ก็คือเป็นตุ่มรูปหยดน้ำเนาะ 3 หยดบนหัวน้องนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มครบ 3 จุดแล้วเนี่ย น้องจะสร้างพื้นที่เถาองุ่นนะครับ ไม่ใช่เถาสวนองุ่น สวนองุ่นนั้นก็จะอารมณ์เหมือนกับ เสาน้ำแข็งของ Evo Aslan เนาะ ก็คือดักศัตรูที่เดินผ่านบินผ่านกันได้ด้วยหมวกไทเทเนียมเนาะ แต่ข้อดีของเสานี้ก็คือเมื่อโดนเสาองุ่นรัดไว้แล้วเนี่ย จะไม่สามารถซื้อต่อพื้นที่นั้นได้แต่ยังป้ายสีแล้วก็ยกเว้นค่าผ่านทางได้อยู่นะ และที่สำคัญเลย น้องนั้นอยู่ได้แค่ turn เดียวเนาะ เดี๋ยววันนี้นะเราเป็น Dark Dial สายลมนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เซตสายลมก่อนก็จะมี โดนปาระเบิดหมวกไทเทเนียม jetpack โล่ double wing ถ้าเห็นว่ากดเปิดรูปไปนั่นไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือตอนแรกจำชื่อไม่ได้ว่ามันคืออะไรนะครับ ก็คือชาร์จโล่นั่นแหละแล้วก็ paint board ทาสีนะครับ ก็ต้องบอกอีกเลยว่าน้องนั้นเป็นหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ที่จะสามารถนำไปเล่นให้แบบว่าเก็บกุญแจอะไรเงี้ย สนุกมากแล้วน้องเก่งที่สุดในแผนที่โลก เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าน้องจะเก่งแค่ไหน let's go โอเคครับ ในเกมแรกเราก็มาเจอกับน้องมานักท่องเที่ยวสาวเนาะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เป็นคนที่สอง
โอเค เราได้ทอยเป็นคนที่2เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับโอ้ โปรไฟล์เขานะครับตามนั้นแหละ <laughs> ไม่อยากพูดเยอะเนาะโอเคก็ก่อนอื่นก็ต้องขออภัยก่อนเลยนะครับถ้าเกิดว่าคลิปมีการกระตุกหรือมีการสั่นนะครับคือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไรพออยู่อัดคลิปแล้วอ่ะมันก็กระตุกอ่ะคือแบบ
10 2 เสี่ยงดวง
งงมากปกติมันไม่เคยเป็นนะอยู่ๆมันก็มาเป็นอ่ะใครมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับหรือว่าจะต้องเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่แล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่าคือมันกระตุกเนาะตอนนี้เขาก็กลับมาจุดสตาร์ทแล้วนะครับก็บอกแล้วว่าแปลนที่ดีที่สุดไม่ใช่แปลน 80% เนาะก็คือแปลน
สร้างแลนด์มาร์ค
30% นั่นแหละคือแปลนที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็คือจะออกบ่อยออกดีออกเร็วนะครับส่วนแปลน
9
80 จะไม่ค่อยวิ่งนะครับอันนี้เป็นปกติเนาะอันนี้เรากะทอยเบิ้ล6นะครับแต่กะเกตเตาไปกะเกตเตามาปุ๊บทอยออกมาได้เบิ้ล2เฉยเลยแถมเกมก็กระตุกด้วยงงมากแม่
2
ก้อย
ว้าวชนะแล้ว
ก้อย
ว้าวชนะแล้ว
ก้อยไม่นุ้ยเอาไม่ใช่
แพ้แล้ว
ลืมมันไปนะเมื่อกี้ นั่นแหละโอเคเราก็ตอนนี้ทำเลไม่ดีเลยครับแต่เราทอยเบิ้ล12ไปก่อนเลยนะครับ
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล12ไปสร้างก่อนนะครับ
12
ปึ๊บเห็นไหมครับมีเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คเกิดขึ้นแล้วนะครับเห็นสีแดงๆไหมที่ขยายอยู่น่ะคือเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คนะครับน้องเป็นต้นอ่อนเนาะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โหทอย 12เข้าคุกไป
12
75% ไม่ออกงงมากดูเปอร์เซ็นต์ 75ไม่ออก
5
น้ำตาจีไหล เขาจะไปสร้างผ่านทางนะครับเขาก็มาทำเมืองคู่เนาะ
เจ๋งอ่ะ ตาฉันแล้ว
เห็นไหมครับว่าเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คของเรากลายเป็นแลนด์มาร์คไปแล้วเนาะเห็นไหมจาการ์ตากลายเป็นแลนด์มาร์คไปแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยกระตุกจริงๆพี่
7
คือกระตุกมากตอนเล่นปกติมันก็เป็นนะเป็นที่เน็ตเหรอไม่แน่ใช่เมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คเราเกิดขึ้นอีกทีหนึ่งนะไม่ใช่อีกที่หนึ่งนะครับแล้วนะครับเขาก็มายึดเมืองเราแล้วเนาะ
4 เย้
แต่เขาก็ ไม่ไปทำลายเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์ค
คือเมืองถูกยึดไปแล้ว
ใช่ด้วยเขาก็มาทำเมืองคู่อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเขาจะพยายามจบลายนะครับแต่ว่ามีเมืองของเราอยู่เนาะโอเค
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ทอย12ไปออกไหม
10
12ออก10โอเค บอกแล้วว่าต้องใช้ดวงในการเล่น ตอนนี้เราก็ได้1มุมแล้วนะครับเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คเราเกิดขึ้น ดวงอย่างแรกที่เราใช้เล่นก็คือเกตเต๋าจะแม่นไหมดวงอย่างที่2คือ
2 สร้างแลนด์มาร์ค
จะออกไหมเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์ค โอเคตอนนี้เขาสร้างเมืองนะครับเราก็ได้ใช้โดรนในการก๊อปปี้เมืองมาแล้วนะครับเขาก็มาสร้างอีกหนึ่งเมืองตรงนี้ปื๊บ
12
ไปจุดสตาร์ท
สร้างแลนด์มาร์ค
นะครับถ้าเห็นเงียบไปไม่ต้องแปลกใจนะครับคือกลืนน้ำลายอยู่
9
พูดมานานมากแล้วว่า
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
วาร์ปไม่ออกนะครับเราพยายามจะทอยเบิ้ลนะครับการเล่นสายนี้การทอยเบิ้ลคือจิตวิญญาณของการทอยเบิ้ลนะครับ
10
นะครับลงเมืองตัวเองไปเลยนะครับก็ไม่เกิดอะไรขึ้นเนาะ เขาทอย4นะเขาสร้างเมืองนะครับสร้างแลนด์มาร์คโดนปาระเบิดเราทำหน้าที่ดีมากก็คือระเบิดเมืองครับ
4 สร้างแลนด์มาร์ค
ไปและสร้างแลนด์มาร์คของเราขึ้นมาแทนนะครับ
ตาฉันแล้ว
ก็ยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราทอย12ไปก่อนเลยนะครับเพื่อเป็นป้ายภาษีนะครับ อันนี้เป็นการเสี่ยงอย่างนึงนะครับส่วนใหญ่แล้วทอยไปลงเมืองเขานั้น
12 ไม่นะ
ความสามารถจะไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่
ตาฉันแล้ว
โอเค หลังจากนั้นก็ ทอยอะไรดี ตอนนั้นน่าจะทอย4แบบเป็นเบิ้ลได้ความเบิ้ลด้วย
4
กดซื้อไปหนึ่งหลังพอ ป้าเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์กออกนะครับต่อไปนี้ขอ4เบิ้ลก็ได้ไม่เบิ้ลก็ได้ถ้าเบิ้ลแล้วขอไอ้นี่ออกด้วย
ตาฉันแล้ว 4
ตอนนี้ได้4แบบไม่เบิ้ลนะครับไอ้นี่ออกด้วยคืออะไรแพ็คออกด้วยไม่ออกปุ๊บเรียบร้อยแล้วจบเกมเบิ้ลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ยังไม่ได้เห็นความสามารถของ เถาวัลย์นะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปนะครับ ในเกมต่อมานะครับเราก็มาเจอกับน้องอีโวมามอนนะครับได้เล่นคนที่2 ก็
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เหมือนเดิมนะครับสอดส่องก่อนโอเค คนนี้ไม่เท่าไหร่นะครับไม่เหมือนคนที่แล้วเนาะคนที่แล้วตรงคำแนะนำส่วนตัวเนี่ย แล้วดูของเราสินะ
10
ก็ตามนั้นนะจ๊ะ เขาทอยเบิ้ล5 ไม่ใช่เบิ้ล5ทอย5ไปนะครับเราก็ทำลายเมืองเขาไปตามระเบียบนะครับ
5 สร้างแลนด์มาร์ค
ต่อไปเราก็ทอย12นะครับทอย 12เราก็ได้12นะครับ
12
ได้ดับไฟนะครับดับไฟเมืองซัปโปโรเขาก่อนนะครับใช่ไหมใช่ซัปโปโรไหมมันโลโลเหมือนกันตัวสุดท้ายน่าจะใช่
เสี่ยงดวง เลือกเมืองที่จะโจมตีเลย ตาฉันแล้ว
จะทอยเบิ้ลแหละแต่ดันออก5โอเคซื้อหนึ่งหลังซื้อแค่พื้นที่ไปก่อนนะครับปักธงไป
5
เมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์กก็เกิดนะครับเขาก็มาทำมุมนี้นะครับโอ้ยกระตุกดีจังเลยเนาะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้การวาร์ปเกิดขึ้นนะครับก็วาร์ปไปเลยปาบ ปึบปึบปึบ โบะ ต่อไปทอยอะไรดีทอยอะไรดีทอยเบิ้ลนะครับติ๊กเบอร์บอลนี่คือทอยเบิ้ลโอเค
2
ติ๊กเบอร์บอลติ๊กเบอร์ปื้บ
ตาฉันแล้ว
เนี่ยครับเห็นสีเขียวๆที่เกิดขึ้นครับนั่นคือสวนองุ่นเนาะเป็นเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถแล้วเราจะจบได้ถ้าเกิดว่า
2
เมล็ดแลนด์มาร์คไปผุดตรงสีฟ้าข้างๆเรียบร้อยจบเกมเป็นไงง่ายไหม
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ง่าย เดี๋ยวไปดูกันในเกมต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนเย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ในเกมสุดท้ายนี้นะครับเราก็มาเจอกับน้องจักไดออลเหมือนกันนะครับน้องมาแล้วนะครับน้องจักไดออลเขามีหมวกไว้ยาวด้วยถามก่อนเอามาจากไหนเราได้เล่นคนแรกนะครับเดี๋ยวเราวาร์ปก่อนเนาะ โอเคสร้างเมืองไปเมล็ดพันธุ์ไม่ออกนะครับพยายามทอยเบิ้ล2นะครับ ทอย2ได้ 2นะครับเบิ้ล
2
โอเคเมล็ดไอ้นี่เราเกิดนะครับเมล็ดพันธุ์เราเกิดแล้วลิ้นพันกันเนาะทำคลิปดึกๆนี่จะลิ้นพันกันแบบนี้แหละเนาะแต่ไม่หรอกทำคลิปตอนไหนก็ลิ้นพันกัน
ตาฉันแล้ว 9 ตาฉันแล้ว
ทอยจากเกาะออกนะครับผีจากเกาะน้ำออกโอเคทอย 9ไป
9
เนาะกดดูสิออกไหมไม่ออกนะครับดูซิว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยเขามีหมวกหุ่นไล่กาเอามาจากไหนก่อน
Double 10
ซื้อมาจากไหน นี่คืออยากไอ้นี่ไงอยากไต่แรงอ่ะแล้วคือมันไม่กล้าวินสักทีอ่ะ
Double 12
อยากได้หมวกหุ่นไล่กามากเลย เอามาใส่กับซาโฮอันน่ะโดนเตะอีก 40% เอ้ย 54% อ่ะทะลุ80อ่ะคิดดู
7
เขาทอย2เอาเข้าไป ดูกระตุกอีก
เย้
เอาด้วย
เมืองถูกยึดไปแล้ว
ยึดเมืองเราไปอีกนะครับยึดไปพี่ยึดเลย พี่เต็มที่เลยยึดอีกดู คุณพี่
เย้
จะอะไรขนาดนั้นคุณพี่ดุมากเลยนะคุณพี่
เมืองตาฉันแล้ว
ถูกไม่ได้ตีเอาใหญ่เลยคุณพี่โอเคนะครับก็
ใช้สร้างแลนด์มาร์ค
เมืองของเขาครับตอนนี้เราซื้อเมืองไม่ได้นะครับเพราะว่าเราติดขากงเนาะเดี๋ยวเราจะทอยเบิ้ล4ไปนะครับเพื่อที่จะไปซื้อเมืองเขานะครับ
ไม่นะ
ได้ 4นะครับแต่ไม่เบิ้ล
4 ไม่นะ
ซื้อไปเลยนะครับซื้อโบะ
ยึดเมืองได้แล้ว
ซื้อ1หลังพอเนาะ เพื่อลุ้นเมล็ดพันธุ์ซื้อที่ดินเปล่าๆอีก1โบะ
สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค
เมล็ดพันธุ์ออกไหมไม่ออกแต่เราได้ทำลายเมืองเขานะครับ
4
เขาทอย4นะครับ เดี๋ยวเราไปหุ่นไล่กาอีกเอาเข้าไป
ตาฉันแล้ว
ต่อไปเราต้องทอย12นะครับยังไงก็ต้องทอย12 10ก็ได้12ก็ได้แล้วแต่ว่าต้องเบิ้ล
12
โอเค12ได้แล้วนะครับ
ตาฉันแล้ว
ตามนั้นกดทอย12อีกรอบนึงแบบ miracle ดูได้ miracle ไหม 12
Double 12
12โอเค สร้างไปโบ๊ะเรียบร้อย
ตาฉันแล้ว
พลังงานติดนะครับตอนนี้เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถแล้วก็โผล่ขึ้นมาทอย 10ตอนนี้
Double 10 เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย
ไอ้นี่ออกนะครับ jetpack double wing ออกนะครับแล้วก็ย้ายมาตรงนี้สร้าง ที่ดินแล้วก็ตรงนั้นก็มีเมล็ดพันธุ์แลนด์มาร์คเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเขาจะทอยแล้วนะครับดูว่ามันจะดักเขาไหม
4 เย
โบะ
้
รากพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถมาเขาเลือกเมืองท่องเที่ยวนะครับ เขาบอกเลยว่าเลือกไปตรงไหนเขาเลือกมาตรงนี้นะครับ เขาซื้อปุ๊บ
เย
เป็นไง
้
ซื้อสิโอเคเขาซื้อต่อนะครับ เรียบร้อย1 มือนะครับเป็นของเขาแล้ว
เมืองถูกยึดไปแล้ว
เรียบร้อยเมล็ดพันธุ์เขาเกิดตรงนี้เรียบร้อย triple พอดีนะครับ
โหยเกือบชนะแล้วเชียว
ก็ นะครับเขาดวงดีกว่าเราโอเคเดี๋ยวดูสรุปท้ายคลิปกันได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับน้องดาร์คไดออนนะครับก็น้องเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่นสนุกนะครับเอาไปเล่นแผนที่โลกได้เลยนะครับแต่ว่าต้องอย่าลืมว่าคุณต้องดวงดีมากๆด้วยเนาะแต่ก็นะถ้าไปเจอไดลิสของเซิร์ฟเก่าเนี่ยจะโหดกว่านี้เนาะแต่ถ้าอยากดูคลิปไดลิสของเซิร์ฟเก่าก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับแต่ว่ายังไม่มีหรอก ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราก็ได้นะครับเพราะว่ามันยังไงมันก็ไม่เสียตังค์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะกรุณาอยากสนับสนุนเพชรก็สามารถติดต่อ ทิ้ง LINE ID ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะแอดไปนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวชิ่งไปดูซีรีส์ก่อนนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บปู